ชาบูแถมหม้อ
ใช่ครับ
คิดยังไง
หนีตายครับ
ชาบูแถมหม้อไม่ธรรมดาจริงตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดแพ็คมันเท่าไหร่
แต่หลายคนคงคิดว่าแล้วกำไรได้ไงวะ
นั่นน่ะดิหม้อตั้งเท่าไหร่900พันกว่าบาทมั้งผมว่าใช่ป่ะร้ายมากร้ายมากจริงๆเยี่ยมมากเลยนะฮะทำงานเยอะขนาดนี้นี่มีเวลาพักผ่อนบ้างปะเนี่ย
ถูกไหม เหนื่อยแต่ว่าตื่นเช้าลุกมาอยากทำงาน
มี passion
เรายังมี passion
หน้ายังใสกิ๊กเลยมีสูตรอะไรพิเศษปะ
ขอบคุณหมอครับ
ขอบคุณหมอครับ
ตรงไปตรงมา
LocalTalk เอาเรื่องยากๆมาย่อยให้ง่าย แม้แต่แม่ยายยังรู้เรื่องกับคุณป้อนยุทธนา วันนี้กับหมี่เหลืองนอกบ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ป้อนครับ
สวัสดีครับสำหรับ LocalTalk ช่วงหมี่เหลืองนอกบ้านวันนี้ได้พบกับคุณต่อธนพงศ์หรือคุณต่อเพนกวินนี่เอง นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
หาดใหญ่ผมลงมาที่หาดใหญ่
หาดใหญ่นะครับพอดีวันนี้เนี่ยมีกิจกรรมพิเศษของ Restech
เพจต่อเพนกวิน
กับเพจต่อเพนกวินนะครับเราก็เลยได้มีโอกาสผมเองเนี่ยก็เป็นแฟนคุณต่ออยู่แล้ว
แฟนคลับ
แฟนคลับแล้วพอดีผมกำลังจะเปิดคาเฟ่เลยเท็กซ์ไปถามน้องๆพวกสายคาเฟ่สายรีสอร์ทเนี่ยทุกคนส่งคลิปต่อเพนกวินมาให้ผมดูก็เลยบอกโอ้งั้นนี่ก็คือตัวจริงแน่นอนนะครับวันนี้ได้มีโอกาสได้มานั่งแต่วันนี้ไม่ได้ค่อยอยากจะคุยเรื่องคาเฟ่เท่าไหร่อยากจะคุยเรื่องสบายๆเรื่องอื่นนะคุณต่อเนาะ
ดินดีครับพี่
นะครับผม
ไม่รู้จะมีเรื่องสบายๆให้พี่คุยหรือเปล่า
<laughs> นั่นสิครับ ดูคุณต่อคลิปแรกๆตอนก็คือตอนที่ขายชาบูแถมหม้อ
ใช่ครับ
คิดยังไง
หนีตายครับ
หนีตายครับ
หนีตาย
ก็ตอนนั้นเขาภาครัฐเขาไม่ให้นั่งอ่ะ Delivery จะขายเป็นชาบูอย่างเดียวคนก็ไม่มีหม้อที่บ้านแต่จะให้ซื้อหม้อแยกเขาก็ไม่อยากจะซื้อหม้อแยกเราก็เลยคิดเหมือนเราเห็นแบบช้อปปิ้งออนไลน์อ่ะ
อ่าฮะ
ซื้อนั่นแถมนู่นแถมนี่เราก็เลยคิดว่าแทนที่จะซื้อหม้อแถมชาบูซื้อชาบูแถมหม้อไปเลยดีกว่า
ชาบูแถมหม้อไม่ธรรมดาจริงตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดแพ็คมันเท่าไหร่
เริ่ม600-700ไปจนถึง 2-3 พันเรามีหลายไซส์
ไปดิวยังไงกับซัพพลายเออร์ที่ทำพวกหม้อชาบูนี่เหรอ
ผมว่าจริงๆหม้อเขาก็ขายไม่ได้อยู่แล้วเนาะเวลาห้างปิดขายไม่ได้เราขายไม่ได้เราถอยกำไรมาเจอกันครึ่งทางเอาให้ลูกค้าได้
มีเหตุผล
value กลับไปความยากคือจะทำยังไงให้ลูกค้าสั่งผ่านเราแล้วไม่สั่งผ่านแอป Delivery
แต่ว่าการสื่อสารของทาง Penguin Eat Shabu ก็เรียกว่าแข็งแรงมากอยู่แล้วตอนนั้นเราก็เลยใช้การสื่อสารช่องทางของเรา
เราเป็นหลักพอ Product มันน่าสนใจมากพอจะเกิดการบอกปากต่อปากกับลูกค้ากันเอง
แอบถามได้ไหมกำไรไหมเฉพาะ
กำไร
part นั้นนะตอนที่เราแบบช่วงโควิดนั่นนะ
ทั้งโควิดขาดทุนแต่ว่าไอ้แถมหม้อกำไร
อ๋อ
แต่หลายคนคงคิดว่าแล้วกำไรได้ไงวะ
นั่นน่ะดิหม้อตั้งเท่าไหร่900พันกว่าบาทมั้งผมว่าใช่ป่ะ
ถูกไหม พอเราคิดแบบนั้นแสดงว่าลูกค้าเขาคิดว่าเขากำไรถ้าลูกค้าคิดว่ากำไรเดี๋ยวร้านก็จะกำไรเพราะเราต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาชนะร้านเพราะเขา win เพราะเขาอยากจะซื้อจริงๆเบื้องหลังโครงสร้างต้นทุนวิธีคิดมันก็จะทำให้เรากำไรของสิ่งเนี้ย ขวดหนึ่งกี่บาท 10บาท
ขวดเนี่ย10 บาทอ่ะ
ต้นทุนอาจจะ 5 บาท แต่ถ้าขวดนี้เปลี่ยนเป็นยี่ห้อแบบไนกี้อาจจะดูเป็น 20 ต้นทุน 5 บาทเหมือนเดิม วิธีคิดเดียวกันก็คือเราต้องทำของสิ่งนี้ให้ดูมีมูลค่าในใจลูกค้าสูงที่สุด ขณะที่ต้นทุนต่ำที่สุด
ลูกค้า win ลูกค้า happy
ผมก็เลยต้องเรียกหม้อที่ดีไซน์มันดูแพงแต่ในนี้ต้นทุนมันถูก เรียกหม้อที่มันดูเป็นรูปมินิมอลมันดูขาวๆคนจะรู้สึกถึงความเป็นญี่ปุ่น
ผมจำได้เพราะว่าที่คอนโดของรุ่นน้องเนี่ยก็เขาก็แปลกใจกันเฮ้ยอะไรยังไงวะ
คือราคาหม้อเราบอกว่ามูลค่า 900 จริงๆต้นทุนคือ 400 นั่นหมายถึงความคุ้มค่าในใจลูกค้ามันมีอยู่ประมาณ 500 บาทแหละแล้วเราก็ add ชาบูหมูเข้าไป แล้วเราก็บอกว่าเซตเนี่ย 1,190 บาท แต่ได้ของมูลค่า
ครับผม
900 เขาก็รู้สึกว่าเสียค่าหมู
อ๋อ
200 กว่าบาทเอง
ร้ายมากร้ายมากจริงๆ เยี่ยมมากเลยนะฮะ อันนี้เป็นน้องๆนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้รู้จัก Penguin Eat Shabu แบบเต็มๆ จนถึงปัจจุบันตอนนี้นี่ก็คือเรียกว่าเติบโต แล้วก็อย่างงาน Restech เนี่ยนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสมาร่วมนะฮะ โอ้โหแบบเยี่ยมมากเลยนะ speaker ที่เชิญมานะฮะ ก็มีทั้งตัวแทนจากทางผู้สนับสนุนจากทางเบทาโกรแล้วก็ POS วงใน LINE MAN นะครับ แล้วก็ Act Revo
แล้วมี Fast Work
Fast Work คุณ CK ด้วย
อันนี้มันเหมือนเป็นแค่ teaser ย่อยๆ ที่เราไป on tour แนะนำงานใหญ่
ซึ่งงานใหญ่จะมีจัดขึ้นในเดือน
วันที่ 8-9 ธันวาคม
8-9 ธันวาคม
ที่ Impact เมืองทองธานีครับ
โอเค ถ้าเกิดเพื่อนๆ ท่านใดอยากสนใจนะ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ตรงนี้ไว้ให้นะ เดี๋ยวไปกดดูกันของทาง Restech แล้วก็ทางต่อเพนกวินนะครับผม
ก็เป็นกิจกรรมใหม่ๆ ที่เราพยายามจะทำให้กับผู้ประกอบการเขาได้มีความรู้มากยิ่งขึ้นและที่สำคัญคือฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่าย
ฟรีด้วยทำได้ไง
ก็ควักเงินตัวเองครับ
ลองดูนะว่างาน Restech วันที่ 8 ถึง 9 ธันวาคมนี้ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ ไปคำถามต่อไปดีกว่า ทำงานเยอะขนาดนี้นี่มีเวลาพักผ่อนบ้างปะเนี่ย
เนี่ยเสียงเลยเป็นแบบนี้ครับจริงเสียงมันจะใสกว่านี้นะ
เสียแล้วเป็นแบบนี้ นอนวันละกี่ชั่วโมง
นอนมาแล้วประมาณ 5-6 ชั่วโมงครับ
โอ้ถือว่าในวัยนี้ผมว่าก็ถือว่าน้อยนะ
ก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น
อย่างผมเองเนี่ยตอนนี้ผมก็ผู้ชายหลักสี่กว่าแล้วเนาะ ก็พยายามบังคับตัวเองให้ต้อง7 ชั่วโมง
เราก็อยากจะนอนเยอะครับแต่ว่าด้วย
ไม่รู้นะ
สิ่งที่อยากทำหลายอย่างอ่ะ แล้วก็ผมว่าก็ยังมีความสุขในการทำงานอยู่เรายังมี เหนื่อยแต่ว่าตื่นเช้าลุกมาอยากทำงาน
มี passion
เรายังมี passion อยู่ผมว่าชีวิตเราบางที มันก็ไม่ได้ drive ด้วยเงินอย่างเดียวแหละมันก็ drive ด้วยอย่างอื่นด้วยแล้วยิ่งเรามาเจอเพื่อนๆ
อ่าฮะ อืม
ต่างจังหวัดที่เขารักเราเขาอยากเจอเรา
ครับ
เขารอเจอเราผมว่าเหนื่อยแค่ไหนมันก็หายเหนื่อย
อืม นี่ขนาดนอนวันละ5-6 ชั่วโมงนะหน้ายังใสกิ๊กเลย มีสูตรอะไรพิเศษปะ
ขอบคุณหมอครับ
ขอบคุณหมอครับ
ตรงไปตรงมา เยี่ยมเลยครับ อันนี้ไม่มีเตรียมนะอันนี้ไม่มีสคริปต์นะฮะคุณต่อบอกว่าเอ้ยพี่ป้อนคุยกับผมเลยไม่ต้องมีสคริปต์ผมรับได้หมด โอเค แล้วพักผ่อนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่เล่นกีฬานะฮะเล่นกีฬาบ้างเปล่าคุณต่อ
กีฬาไม่เล่นครับหลังๆเริ่มออกกำลังกายฟิตเนสบ้างเพราะเริ่มรู้สึกว่าแบบเริ่มนอนไม่สบายละจริงๆก็ จะ4แล้วครับ
อ่าฮะ
เกือบ 4แล้วก็เริ่มรู้สึกได้ว่าพลังเราน้อยลงจริงๆเราดูแลคนอื่นบางทีเราก็ลืมดูแลตัวเอง
พลังน้อยลงเนาะ ครับ ผู้ชายเรานะคุณต่อ พอแตะเลข4อันนี้ขออนุญาตในฐานะที่ผมผ่านมาแล้วนะ1ผมบาง2สายตาจะเริ่มเปลี่ยน เริ่มจะมียาวบ้างสลับบ้างและ3 ก็จะเปลี่ยนแปลงก็จะเปลี่ยนแปลง
ฟิตขึ้น
I hope so <laughs> วันนี้นะก็ยังไงก็ต้องพักผ่อน
ใช่
เยอะๆนะฮะอย่าทำงานเยอะนี่มาหาดใหญ่บ่อยไหม
4-5 เดือนต้องมีครั้งหนึ่งอ่ะส่วนใหญ่ก็มาบรรยายครับ
เหรอคุณต่อพื้นเพเดิมคือไม่ใช่คนใต้อยู่แล้วเนาะไม่ใช่เนาะ
กรุงเทพกรุงเทพ
กรุงเทพ
คนกรุงเทพนะโอเคมีเกมสนุกๆมาให้เล่นถ้าอย่างนั้นมาผมจะพูดประโยคหรือคำอุทานภาษาใต้แล้วให้คุณต่อว่ามันแปลว่าอะไรโอเคปะ
ครับ ยากแล้ว
เดี๋ยวทุกท่านออกตัวก่อนผมอะคนใต้แท้ๆแต่บางครั้งถ้าผมออกเสียงอาจจะมีผิดเพี้ยนไปบ้างก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะฮะให้บอกความหมายนะคำแรกได้แรงออก
ฮะ ได้แรงออกโอ้แปลว่าอะไรอ่ะได้หรือเปล่า
ได้หรือเปล่า
อ้าวใช่เหรอ
อ้าว โอ้เก่งมากเลย
อ๋อเหรอ
คุณต่อเลยเอง
ได้แรงออกสะใจจริงๆอ๋อไม่ใช่
สะใจจริงๆได้แรงอกแบบทำอะไรที่แบบโอ้โหมัน <laughs> สะใจนะต่อไปขาดหุ่น
ฮะ ตอบไปพี่
คุณต่อ
ขาดหุ้นคนไม่เต็มบาทโอ้โหใครจะไม่รู้
ใครจะไปรู้อ่ะ
ยากมาก
ไอ้นี่ต้องมาบ่อยๆด้วย
ตั้งวิบวิบอะไรวะ
วิบ วิบ
แปลว่า
วิบนี่อะไรอ่ะแบบ
แบบกูวิบแล้วอ่ะ
กูวิบแล้วอ่ะกูวิบแล้วนี่ลองพูดกูวิบแล้วนี่
กูวิบเลยเนี่ย
อะไรดี
โกรธ
ถูกต้องแล้วครับวิบโมโห โอเคพอหอมปากหอมคอขอบคุณมากต่อสุดท้ายนี้เนี่ยไหนๆก็มาเจอคุณต่อเป็นวิตัวเป็นแล้วนะเดี๋ยวเรามีหนังสือมาแจกของคุณต่อหนังสือนี่หนังสืออะไรคุณต่อ
ชื่อว่าเจ๊งในกระดาษครับ จริงๆ มันคือหลักการทำ feasibility study วิเคราะห์ความเป็นไปได้โครงการก่อนการลงทุนแต่ว่าฟังยากไปก็เลยเขียนว่าเจ๊งในกระดาษเพราะทุกคนเนี่ย ไม่อยากเจ๊งแต่ถ้าจะเจ๊งอ่ะในกระดาษเถอะชีวิตจริงจะได้ไม่เจ๊ง
ว้าวคมมากผมชอบคำนี้มากเจ๊งในกระดาษรู้สึกว่าจะมีใน YouTube จะมีด้วยใช่ไหม
มีรายการชื่อเจ๊งในกระดาษครับ
อ๋อโอเค เพื่อน talk ท่านใด นะฮะตอนนี้กด subscribe ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกด subscribe นี่ผมจำมาจากนี้นะเนี่ยตัวจริงต่อเพนกวินเซ็นแล้วเดี๋ยวผมส่งให้เลยค่าส่งฟรีจะได้มั่นใจได้ว่าคุณต่อเซ็นเองจริงๆไม่ใช่คุณป้อนมาเซ็นแอบเซ็นทีหลังคุณต่อเซ็นเลย
โอเค
นะครับผมมีให้ทั้งหมด3เล่มนะครับ โอเคงั้นสำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบพระคุณคุณต่อธนพงศ์มากๆหรือต่อเพนกวินทุกท่านครับยังไง
ขอบคุณครับป้อนครับขอบคุณครับ
อย่าลืมนะครับติดตามช่องต่อเพนกวินอ้าวมีผลงานฝากหน่อย
ก็ search ต่อเพนกวินได้ทุกช่องทางครับภาษาอังกฤษ ภาษาไทยก็ได้เจอหมด
นะครับแล้วก็ LocalTalk หมี่เหลืองนอกบ้านยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ